บอสบอยตกใจ ไม่คิดว่าเต้าแฝดจะถามคำนี้ออกมา สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและ FC ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวคำพลอยนะคะ วันนี้แอดมินมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบอบอุ่นหัวใจ มาฝากแฟนคลับของเจ้าเต้าแฝดและแฟนคลับของบอยศิริชัย รวมถึงแม่แอนอรดีทุกคนเลยค่ะ เรื่องราววันนี้เป็นเหตุการณ์เล็กๆ แต่ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มแตกกันทั้งโซเชียล เพราะเป็นประโยคที่บอสบอยเองยังไม่คิดเลยว่าลูกสาวสุดที่รักจะพูดออกมาต่อหน้าแฟนๆ ระหว่างที่กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ ย้อนกลับไปในวันนั้นบอสบอยได้เปิดไลฟ์พูดคุยตามปกติ พูดคุยเล่นกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง และก็มีช่วงหนึ่งที่บอสบอยหันไปเล่นกับลูกสาวแบบเอ็นดู ตามประสาพ่อกับลูก แต่จู่ๆเด็กหญิงตัวน้อยก็หลุดพูดประโยคนึงขึ้นมาแบบไร้เดียงสา แต่ทำเอาทั้งพ่อ ทั้งแฟนคลับ รวมถึงแอดมินใจละลายไปตามๆกัน ประโยคที่ว่านั้นก็คือ พ่อหยอกหนูเหรอ แค่นี้จริงๆค่ะ แต่ความหมายและโมเมนต์มันน่ารัก จน FC ไม่ไหวกันเลยทีเดียว
เป็นธรรมชาติและความเป็นจริง
พ่อหยอกหนูเหรอ
พ่อหยอกหนูเลย <laughs> เอาก็หยอกไง ให้พ่อหยอกหน่อยได้ไหมพ่อคิดถึงไงไปตั้งหลาย
เด็กวัยเท่านี้แต่กลับพูดรู้เรื่อง จนคนดูทั้งไลฟ์ต้องทักกันรัวๆว่าเด็กฉลาดมาก แถมยังมีพัฒนาการที่โดดเด่นทั้งด้านการพูดและการสื่ออารมณ์อีกด้วย หลายคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โห ยังไม่ทันได้เข้าโรงเรียนเลย แต่พูดเก่งกว่าเด็กหลายคนซะอีก ซึ่งแอดมินเองก็เห็นด้วยนะคะว่าเต้าแฝดทั้งสอง น้องเพชร น้องพลอย มีพัฒนาการที่ดีจริง ๆ จะว่าไปแล้ว ความเก่ง ความฉลาด และความกล้าแสดงออกของเด็กทั้งสองคน ถ้ามองลึกๆ ก็ต้องบอกเลยว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบอย คุณแม่แอนอรดี รวมถึงคุณยายแตนที่ช่วยกันเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะยายแตนที่ FC รู้กันดีว่าเป็นคนที่อยู่กับหลานแทบจะตลอดเวลา คอยดูแล คอยสอน คอยฝึกให้หลานรู้จักพูด รู้จักตอบโต้อย่างสุภาพ แม้ตอนยังเล็กมากก็ยังไม่เคยปล่อยผ่าน ไม่ว่าจะสอนให้รู้จักคำง่าย ๆ หรือปลูกฝังนิสัยให้รู้จักแบ่งปัน ยิ่งทำให้เด็กทั้งสองเติบโตมาด้วยความอบอุ่นและฉลาดเฉลียว และนอกจากความฉลาดแล้ว สิ่งที่ทำให้แฟนคลับหลงรักเจ้าเต้าแฝดสยามมากที่สุด ก็คงเป็นความน่ารักสดใสตามธรรมชาติของเด็กๆทั้งคู่ละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาพูด เวลาหัวเราะ หรือจะเป็นเวลาเล่นซนๆกันสองพี่น้อง ก็ล้วนทำให้คนดูเอ็นดูจนใจละลายไปตามๆกัน ช่วงหลังมานี้เราจะเห็นได้ว่ากระแสของน้องเพชรน้องพลอยมาแรงในโลกออนไลน์ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกวัน บางคนถึงขั้นบอกว่าโดนแฝดตกแบบถอนตัวไม่ขึ้น เพราะยิ่งดูยิ่งน่ารัก ยิ่งดูก็ยิ่งอยากติดตามความคืบหน้าของน้องๆตลอดเวลา และแน่นอนว่าต้องขอบคุณยายแตนอีกครั้ง ที่คอยถ่ายคลิป ถ่ายรูป แล้วลงให้แฟนคลับได้ดูกันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกินข้าว ช่วงเล่น หรือโมเมนต์อบอุ่นกับพ่อบอยแม่แอน ทุกฉากคือความสุขของ FC อย่างแท้จริง ย้อนกลับมาที่โมเมนต์เด็ดของคลิปวันนั้น หลังจากน้องพูดว่าพ่อหยอกหนูเหรอ บอสบอยก็หัวเราะแบบเอ็นดูมากๆ เหมือนจะงงด้วยว่าลูกพูดได้ยังไง แต่ก็ภูมิใจในเวลาเดียวกัน แฟนๆ ที่กำลังดูอยู่ก็เต็มไปด้วยคอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆ บางก็ว่าน่ารักมากลูก บางก็ว่าพูดเก่งมาก ฉลาดจริง ๆ เพราะคำพูดเล็กๆ ของเด็กตัวน้อย สามารถทำให้ผู้ใหญ่หลายพันคนยิ้มได้ นี่เลยค่ะ คือเสน่ห์ของเต้าแฝดคู่นี้จริง ๆ และถ้าใครติดตามครอบครัวนี้จะรู้ว่าพ่อบอยนั้นรักลูกมากแค่ไหน การเล่น การหยอก การพูดคุยกับลูกในไลฟ์สดทุกครั้ง คือความจริงใจและความอบอุ่นที่ส่งถึงแฟนคลับได้เสมอ พูดได้เลยค่ะว่า ครอบครัวนี้เต็มไปด้วยพลังบวก และพลังบวกนั้นก็ส่งต่อให้แฟนคลับได้อย่างสม่ำเสมอด้วย แอดมินเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับติดตามครอบครัวนี้ไม่เคยขาด ไม่ใช่เพียงเพราะความดัง หรือเพราะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่เป็นเพราะความจริงใจ อบอุ่นและธรรมชาติของเขาทั้งครอบครัวต่างหากค่ะ สุดท้ายนี้ แอดมินก็อยากฝากถึง FC ทุกคนว่า หากใครอยากเห็นพัฒนาการของเต้าแฝดเพิ่มขึ้น อยากดูความน่ารักในทุกๆวัน ก็อย่าลืมติดตามคลิป ไลฟ์สด และภาพน่ารักน่ารักจากยายแตน และครอบครัวบอสบอยซอแอนกันต่อไปนะคะ เพราะเชื่อได้เลยว่าต้องมีโมเมนต์อบอุ่นหัวใจแบบนี้ออกมาให้แฟนๆ ได้ยิ้มอีกแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องสาวคำพลอยนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
รักไหม
รัก
รักมากไหม
รักมาก
แล้วหนูก็รักกันด้วยอ่ะรักพี่เพชรพี่พลอยรักกันโอเค
อย่ากัดนะ
อย่ากัดอย่ากัด เออนั่น
มันไม่กัดเลยนะ
ก็ไม่กัดก็ดีแล้ว
นะคะ
หา หนูน่ารักไหม
แต่นี่แต่นี่
ขนม อะไรอะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอคะเบงเบง เบงเบง
ไม่ใช่เบงเบง
เอาชื่อเขาอะเบงเบง ภาษาหนังสือ เดี๋ยวยายแกะให้น้องเพชรมันแกะไม่ได้แล้วมัน พังแล้ว คนละครึ่งนะคะ มีอันเดียว ชึบ คนละครึ่งนะคะน้องเพชรตรงนี้ ค่ะน้องเพชรพี่พลอยเดี๋ยวเอาใหม่ให้
ไม่ดึงนะ
เดี๋ยวไม่ดึงหรอกแต่ว่าดึงออกก่อนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวยายรีดตรงนี้ นี่ไงนี่ไงคะ ขอบคุณค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสองมือค่ะขอบคุณค่ะจ้า ขานัง วะ เป่าเห็ดทันทีเลยดูท่านั่งพี่พลอยสิ โอ้โหท่านั่งพี่พลอย น่ารักสุดๆอ่ะ กล้องไม่แจ่มเลย เมื่อไงทางนางไอทิศดู
อร่อยมากเลย
เหรอ อร่อยมากเหรอ
มาบอกเนี่ย
ฮะ อะไรคะ ทำไมคะ
มีอะไร มีอะไร
อ๋อ
เพชรยังไม่มา
เพชรไม่มี
มีเพชรยังไม่มาค่ะ
แต่ไปหายไปไหนเพชร แต่ตู้จัง ตอนนี้ไปไหน
เดินออกกำลังกายไง
ขอเราออกไปแล้วใช่ไหม ตาเรียนเลย ขาตาเลย